ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางพระหลวง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะ ร่วมกันมอบถุงธารน้ำใจสภากาชาดไทย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์ ในอำเภอเมืองนครสวรรค์ หน่วยงานที่ร่วมให้การช่วยเหลือ เช่น สมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ และองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระหลวง ร่วมกันสนับสนุนถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ โดยมีถุงธารน้ำใจสภากาชาดไทยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ชุด ลงเรือท้องแบนมอบถุงธารน้ำใจตามบ้านเรือนราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วม หก หลัง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม สืบเนื่องจากชาวบ้านบางพระหลวงหมู่ที่สอง ตำบลบางพระหลวง อำเภอเมืองนครสวรรค์ หลังระดับน้ำในคลองบางพระหลวงที่เป็นคลองสาขาจากแม่น้ำยม ยังเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมอย่างต่อเนื่อง และบ้านเรือนที่อยู่ริมคลองกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือน ถูกน้ำท่วมพื้นชั้นล่างไม่สามารถอยู่อาศัยได้ตามปกติ จนต้องขึ้นไปอาศัยอยู่บนชั้นที่สองของตัวบ้าน และบางคนต้องไปอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้าน ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ดังกล่าว สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัย เพื่อให้ทราบว่าทางจังหวัดนครสวรรค์ และกาชาดจังหวัดนครสวรรค์มีความห่วงใย และไม่เคยทอดทิ้งประชาชน พร้อมอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ